เป็นยังไงบ้างคะเมื่อวานชมวอลเลย์บอลในชุดเอสคอล่าผสมกับชุด U ยี่สิบเอ็ด ลงตบกับทีมโคราเบลกาจากรัสเซีย วันนี้ค่ะทีเด็ดมากกว่าเมื่อวานอีก เพราะว่าวันนี้ U ยี่สิบเอ็ด ของไทยจะพบกับ U ยี่สิบเอ็ด ของเวียดนาม สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน พบกับช่อง Lex VolleyBoss ช่องของเจเล็กคนสวย แต่ว่าวันนี้คนสวยไม่ค่อยมีเสียงเลยโอ้ยช่วงนี้อาหารการกินมันอุดมสมบูรณ์ค่ะ เมื่อวานขึ้นเงาะกินค่ะทำไงได้อะตอนเชียร์วอลเลย์มันต้องมีอะไรกินไปด้วย กินไปกินมาเปลือกเป็นกองอะตื่นมาอยากจะไข้เอา คิดดูแข่งกันห้าเซตอะแล้วกินตลอดเวลาห้าเซตมันจะเยอะขนาดไหน แล้วปีนี้ทุเรียนมันถูกไง พอทุเรียนถูกเราก็มีตังค์ซื้อกินแล้ว แล้วทีนี้บ้านโน้นบ้านนี้เขาก็ทุเรียนถูกเขาก็ไม่ค่อยขายกันเลยเขาก็เอามาให้เลยบ้านโน้นสองลูกบ้านนี้สามลูก ไม่ใครอยู่ไหวอะไอ้ยาเมื่อวาน <laughs> ดูตั้งแต่คู่แรกค่ะ ดงที่หงค่ะแหม U ยี่สิบเอ็ด ของเวียดนามพบกับไต้หวันแหมแพ้ยับเลยค่ะเวียดนาม กีฬาวอลเลย์บอลมันก็เป็นอย่างนี้แหละ มันต้องเล่นเป็นทีม แล้วพูดก็พูดเถอะอืมตู้เย็นว่าออกจากแมนแล้วตู้แช่แมนกว่าตู้เย็นอีกแล้วตอนให้สัมภาษณ์นะโอ้โหลูกกระเดือกขยับขึ้นขยับลง ลูกกระเดือกแบบนั้นมันเป็นลูกกระเดือกของผู้ชาย ไม่ว่าจะเป็นเพศชายจากการ take ฮอร์โมน หรือว่าจะเป็นเพศชายจากสภาวะเพศกำกวม แต่เราไม่ว่าเรื่องนี้หรอกเพราะว่าเราชอบ คืออะไรอะไรที่ชาวบ้านทำแล้วมันดูย่ำแย่มันวิบัตินั้นมันโดนใจเราเพแหละ เมื่อวานการแข่งขันวอลเลย์บอล วี ที วี คัพมีแข่งสามคู่ คู่แรก U ยี่สิบเอ็ด เวียดนามก็แพ้ไต้หวันไปศูนย์ต่อสามเซต <laughs> แม่ขำเพื่อนค่ะพอคู่ที่สองค่ะ ทีมเอสคอล่าของไทยพบกับโคราเบลกาจากรัสเซียแหมเขาเพิ่งลงจากเครื่องนั้นแต่ว่าไทยเอาชนะไม่ได้นั้นแต่ก็ถือว่าทีมไทยของเราทำผลงานได้ดีนะคะ แม้ว่าจะแพ้ไปสองต่อสามเซตก็ตาม คือแพ้ไปแบบวุดวิดนั่นแหละเมื่อวานรายชื่อผู้เล่นก็เป็นอย่างที่เจเล็กบอกเลยใช่ไหม ถ้าใครที่ได้ดูคลิปเมื่อวานนี่โอ้โหเป๊ะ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 ทุกคนค่ะ จะตั้งตัวเองเป็นกูรูแล้วนะ แต่ว่าเกมในวันนี้ค่ะ เราจะพบกับ U ยี่สิบเอ็ด ของเวียดนาม เพราะฉะนั้น line up ในวันนี้จะไม่เหมือนเมื่อวานอย่างแน่นอน เมื่อวานมีพี่ดาวกติกาแก้วพินทำแต้มให้เราเป็นกอบเป็นกำถึง ยี่สิบเจ็ด แต้มด้วยกันค่ะ แต่ว่าน้องๆในชุด U ยี่สิบเอ็ด ที่ได้ลงสนามเมื่อวานที่ลงเยอะๆก็คือลิเบโร่แล้วก็บอลเร็วอย่างทิพย์สุดาบัวหลาย ส่วนคนอื่นๆก็ลงมาเล่นแบบนิดๆหน่อยๆค่ะ คือเวลาเกมมันจบไปแล้วเราก็จะพูดได้ว่าเราสามารถเอาชนะได้เพียงแค่ว่าเพียงแค่ว่าเพียงแค่ว่าเป็นเพราะว่าสิ่งนั้นมันเกิดขึ้นแล้วค่ะ แต่ว่าคนที่กำลังทำหน้าที่อยู่ในสนามเขาต้องทำหน้าที่ณตอนนั้นค่ะ แต่เราพูดตามหลังมันพูดง่ายหลังจากคู่ของไทยกับโคโรเบกาแข่งจบก็มีพิธีเปิดสนามค่ะ พิธีการก็ค่อนข้างนานเลยทีเดียวค่ะ แต่ว่าเราก็สามารถรอคอยได้ค่ะ เพราะว่าเราคิดถึงพี่บ่าวตู้เย็นค่ะ พี่บ่าวตู้เย็นแหมวิ่งออกมาด้วยภาพ slow motion นะคะ มาด้วยชุดสีม่วงพาสเทล โอ้ยสวยหวานเหลือเกินค่ะ หลังจากนั้นก็ลงสนามไปแข่งขันกับออสเตรเลีย ออสเตรเลียก็น่าคุ้นๆนะคะ บางคนก็เหมือนกับเคยเห็นในรายการ Princess ครับ ผลการแข่งขันก็เป็นไปตามที่คาดไว้นั่นแหละค่ะ ต้านเวียดนามไม่อยู่หรอกก็แพ้ไปศูนย์ต่อสามเซต ทีนี้มาดูโปรแกรมการแข่งขันในวันนี้กันบ้างค่ะ วันนี้วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนค่ะ ทีมเอสโคล่าของไทยจะลงสนามพบกับทีม U ยี่สิบเอ็ด ของเวียดนาม ซึ่งวันนี้ล่ะค่ะเราจะได้เห็นฟอร์มการเล่นของน้องๆของเราในชุด U ยี่สิบเอ็ด ที่ขาดน้องเฟิร์นขาดน้องเอยขาดมือเซตอย่างน้องเนยกนกพร วันนี้ก็จะได้เห็นฝีไม้ลายมือของน้องวรัตยากลางโสภาลงไปเซตมากยิ่งขึ้นละค่ะ แล้วก็จะได้เห็นน้องบีม กาญจนาศรีใสแก้ว น้องจูภัทรวดีคำนวณ น้องไอซ์ขวัญพัฒน์นวลวัน น้องออมทรัพย์ประพัชยาพลธรรม น้องน้ำฝนทิพย์สุดาบัวหลาย ซึ่งเมื่อวานก็ลงไปเล่นเต็มๆเหมือนกันนะคะ น้องน้ำฝน จริงๆมือเซตในรุ่นนี้ก็จะมีรัชดาชะอ้อนโฉมอีกคนนึงนะคะ แต่ว่าไม่รู้หายไปไหนเหมือนกันค่ะส่วนรุ่นพี่ก็ไม่รู้ละค่ะว่าโค้ชจะเอาลงมาช่วยบ้างหรือเปล่า แต่คิดว่าคงเอาลงมาบ้างละค่ะ เพราะว่าไม่งั้นนักกีฬาของเรามันจะน้อยเกินไปนะคะ ที่จะใช้หมุนเวียนสลับสับเปลี่ยนในเกมการแข่งขัน เมื่อวานชุด U ยี่สิบเอ็ด ของเวียดนามที่ลงสนามแข่งขันพบกับทีมของไต้หวัน ก็ถือว่าเล่นดีแล้วค่ะ แต่ว่าคนที่ทำสกอร์หลักๆให้กับทีมก็ยังเป็นดงที่หงผู้เล่นสวมเสื้อหมายเลขสิบสองนั่นเองมีความสามารถมากนะคะ คนนี้เทคตัวตบสูงตบหนัก แล้วไม่ว่าอยู่ตรงไหนของสนามก็ตีได้ค่ะ ชุด U ยี่สิบเอ็ด ของเวียดนามมีสาวหล่อเล่นอยู่สองคนบวกกับตู้แช่หนึ่งคนแหมเดี๋ยวพูดไปพูดมากลายเป็นเหยียดเพศนะคะ แต่ว่าไม่ได้มีเจตนานะ คือว่าถ้าทอมเด็กกับตุ๊ดเด็กอ่ะมันก็จะแตกต่างกับคนที่โตไปแล้วอ่ะ อย่างตุ๊ดเด็กๆยังไม่มีการเทคฮอร์โมนแต่อย่างใด เราก็จะได้เห็นแค่น้องๆเขาตุ้งติ้งตุ้งติ้งแต่งหน้าแต่งตาอ้าน่ารักอ่อนหวานไปแบบนึง ยังไม่มีหน้าอกหน้าใจกับใครเขาแต่ส่วนกรณีของดงที่หง เขาเป็นคนที่อายุน้อยอยู่นะคะ เขาบอกว่าอายุประมาณ ยี่สิบ ปี ทีนี้ถ้าผู้หญิงเราอายุประมาณนี้นะ เราเห็นดงที่หงมาตั้งแต่อายุ สิบแปดนะก็เห็นว่าไอ้ยาถ้าได้กล้ามเนื้อขนาดนี้ จะต้องผ่านการ weight training ขนาดไหนนะ ถึงจะได้แบบนี้นะเดี๋ยววันนี้ก็จะได้รู้แล้วค่ะว่าคนคนเดียวจะพาทีมชนะได้ไหม แต่ว่าผู้เล่นคนอื่นๆเขาก็เล่นได้แหละ อย่างหัวเสาเบอร์ห้าก็โอเคค่ะ บอลเร็วเบอร์หนึ่งก็โอเค แล้วของเราล่ะคะ โอเคไหม ไม่รู้เหมือนกันค่ะ มันก็ต้องให้เกิดการแข่งขันขึ้นก่อนแหละ แต่ว่าถ้าให้เทียบกัน อืม เราก็ยังมั่นใจว่าเราสามารถเอาชนะได้นะ แต่ว่านั่นแหละอาจจะไม่ สามศูนย์ ก็เป็นไปได้ค่ะ และสกอร์ก็อาจจะทำให้เราใจหายใจคว่ำกันได้ เมื่อวานนักกีฬาที่ไม่ได้ลงสนามก็เห็นจะเป็นน้องนกวิรัญยุภาอินจันทร์นะคะ คนนี้เล่นในตำแหน่งบีหลังค่ะ รอลุ้นค่ะว่าวันนี้โค้ชจะใช้งานน้องนกไหม เพราะว่าชุดนี้มีนักกีฬาไปทั้งหมด สิบสี่ คน มีทีมชาติชุดใหญ่ส่วนหนึ่ง แล้วก็มี U ยี่สิบเอ็ด ส่วนหนึ่ง ดูจากสัดส่วนแล้วนี่ถ้าจะใช้ U ยี่สิบเอ็ด อย่างเดียว นักกีฬาก็คงเหนื่อยกันน่าดูเลยล่ะค่ะ วันนี้การแข่งขันคู่แรกก็เป็นคู่ไทยกับ U ยี่สิบเอ็ด ของเวียดนามนั่นแหละค่ะ ก็จะพบกันในเวลาบ่ายสองโมง ส่วนคู่ถัดไปจะเป็นอีกสายหนึ่งค่ะ ออสเตรเลียจะพบกับทีมเสฉวนจากจีน ในเวลาสี่โมงครึ่งนะคะ และในเวลาหนึ่งทุ่มค่ะ เวียดนามชุดใหญ่จะพบกับทีมชาติฟิลิปปินส์เป็นคู่สุดท้าย ส่วนน้องๆของเราในชุด U สิบเก้า ที่เดินทางไปแข่งขันในรายการชิงแชมป์โลก ตอนนี้ก็เดินทางไปถึงเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็ลงสนามฝึกซ้อมเมื่อวานก็มีการแข่งอุ่นเครื่องพบกับทีมสโมสรของเซอร์เบียไปนะคะ โอ้ยเดี๋ยวนี้เพจสมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยเขียนข่าวได้น่าอ่านมากเลยค่ะ คือพาดหัวว่าลุยเซอร์เบียสาวไทย U สิบเก้า ซ้อมเข้มถึงพริกถึงขิงดวลสโมสรดังระดับลีกสูงสุดก่อนลุยศึกชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า บรรยากาศในสนามซ้อมเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นเกินร้อย ทั้งสองทีมจัดหนักจัดเต็มลงดวลกันแบบ training match ไปถึง สาม เซตเต็มๆ เพื่อให้นักกีฬาไทยได้สัมผัสเกมจริง เรียนรู้จังหวะบอลของทีมยุโรป แถมได้เคี่ยวประสบการณ์เน้นๆ ซึ่งผลการดวลก็ออกมาแบบสูสี ได้ประโยชน์กันไปเต็มๆดังนี้ เซตที่หนึ่ง ยี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบห้า เซตที่สอง ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบห้า เซตที่สาม ยี่สิบห้า ยี่สิบสาม น้องๆของเราในชุด U สิบเก้า จะลงสนามแมตช์แรกวันที่ สอง กรกฎาคมนี้แล้วนะคะ ส่วนทีมเอสโคล่าที่เวียดนามเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่ะ จะเจอกับไต้หวันอยู่อันดับที่หนึ่ง อันดับที่สองได้เราก็จะได้ผ่านเข้าไปเล่นในรอบรองชนะเลิศ ถ้าเราเป็นที่สองของสาย แน่นอนว่าเราน่าจะได้เจอกับทีมชาติชุดใหญ่ของเวียดนาม และเราก็อยากเจอมากๆ แต่ว่าเราก็ต้องผ่านด่านไต้หวันพรุ่งนี้ให้ได้ก่อน ไต้หวันเล่นดีนะคะช่วงนี้โปรแกรมเชียร์วอลเลย์บอลของเราน่าจะเยอะขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆค่ะ นั่นแปลว่านักกีฬาของเราก็ต้องลงแข่งขันเยอะขึ้นเช่นเดียวกันค่ะ ช่วงนี้เชียร์แบบเบาๆไปก่อนค่ะ อีก สองสาม วันต้องเชียร์แบบใจหายใจคว่ำ ตอนนี้เราโฟกัสที่เวียดนามอยู่เราไม่รู้เลยว่าน้องๆที่ซ้อมอยู่ในรายการ วี เอ็น แอล เป็นยังไงบ้าง ช่วงนี้ไม่ได้ถูกจับจ้องมากนัก น้องๆของเราก็น่าจะมีสมาธิในการฝึกซ้อมเป็นอย่างดี เดี๋ยวจบการแข่งขันของเกมวันนี้ คลิปวันพรุ่งนี้ล่ะค่ะ จะมาทำการพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่ง ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่กดเข้ามารับฟังรับชมแล้วก็ร่วมพูดคุยให้กำลังใจกันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ